บ้างตอนนี้สภาพจิตใจ
อืม
เออกับเรื่องที่มันเกิดเนาะ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเรียบร้อยค่ะจิตใจก็หนูว่าน่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
อืม
หลังหลังจากที่หนูเข้าบำบัดตั้งแต่รอบที่แล้วมันก็รู้วิธีว่าแบบโอเคมันจะต้อง protect จิตใจยังไงมากขึ้นค่ะ
อืม
อืมอืม
ใช่
นี่คือพบคุณหมอหรือว่ายังไง
พบอ้อนักจิตวิทยาค่ะนักจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะใช่เพราะว่าตอนแต่ตอนตอนแรกที่หนูเป็นอ่ะตอนนั้นหนูเป็นวิตกกังวลกับ
เออ
panic อยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะพอเจอเรื่องนี้ก็เหมือน
อืม
หนักกว่าเดิมแต่ว่าก็ ยังยังคงรู้วิธีว่ามันจะจะควร protect ตัวเองยังไง
อืม ตอนตอนแรกเราเหมือน
อืม
ดีลกับตรงนี้ได้ไหมคะแต่พอเรื่องมันเกิดขึ้นมา
อู้ ตอนตอนแรกแบงค์เหมือนกันค่ะใช่แบบพอวันวันแรกที่รู้ก็
อืม อืม
โอโอแบบ
อืม
แบงค์ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
ถือว่าต้องต้องคงสภาพการเป็นศิลปินนักแสดงให้ได้เพราะว่าพอรู้ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็ทำงานเลยแล้วอะ
อืม เออ
อืม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับน้องฟรีนคืออะไรคนรอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
คือหนูว่าทุกๆทุกๆคนสำคัญกับหนูหมดเลยหนูว่าต้องต้องต้องเบนให้ได้ว่าแบบว่าอะไรคือจุดที่เราจะมาหาตรงกลางกันมากกว่าค่ะใช่เพราะเราก็คุยกับทุกๆฝ่ายเลย
อืม
แสดงว่ากำลังใจก็มากๆจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะทั้งทั้งเอ่อในค่ายแล้วก็นอกค่ายรวมถึง
แป๊บนึงลูกไม่เป็นไรพูดเลย
ไม่เป็นไรจ้ะเขาเขาไฟดับ
ไฟดับเลยไฟดับ
อ๋อ
อ๋อไฟดับ
ทั้งในค่ายทั้งในค่าย
แล้วก็แล้วก็แฟนแฟนคลับทุกๆคนใช่ค่ะจริงๆพอ พอรู้เรื่องราวว่าเกิดขึ้นยังไงทุกคนก็โฟกัสในส่วนของคดีความ
อืมอืม
อืม
อย่างวัน
ในส่วนของเบกกี้เองมีให้กำลังใจพี่ฟรีนไงบ้าง
อืม
โอ้ก็ให้กำลังใจตลอดค่ะก็บอกว่าหนูอยู่ข้างๆนะมีอะไรคุยได้อย่าเก็บไว้คนเดียว
ใช่
อืม
ไม่อยากให้ panic เองหรือว่ารู้สึกไม่ดีเองคือถ้าช่วยอะไรได้ก็ก็เต็มที่
อืม
ใช่เพราะว่าเราเราคุยกันทุกเรื่องเลยแล้วก็อย่างวันแรกที่คนแรกที่รู้ก็คือเขาค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ก็คือแบบไปนั่งคุยกันแล้วก็
เออ
เออ
ก็ปลอบปลอบ
มีจังหวะไหนที่เราซึ้งกันมากที่สุดครับฟรีนซึ้งเบกกี้ที่สุด
หูมันคงเป็น เป็นช็อตที่ หนูทำงานวันแรกแล้วหนูร้องแบบ
อืมอืมอืม อ่าอย่า
ร้องไห้เราเศร้าตลอดเวลาที่แบบ
อืม
พูดถึงอะไรไม่ได้เลยหนูจะร้องไห้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืมอืม
น้องก็ถามมาแบบเกิดอะไรขึ้น่ใช่แบบเพราะว่า
เป็นอะไรใช เห็นแล้วว่าแบบแววตาไม่สดใสตอนแรกนึกว่าป่วย
อืม อืมอืมตอนแรกเพราะว่าลงจากเครื่องพอดีใช่ค่ะแล้วพออีกวันหนึ่งก็ทำงานก็เลยแบบ
อืม
โอเค ตอนแรกเราจะไม่พูดกับใครแล้ว เพราะว่าแบบมัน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 ต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะๆก่อนนะคะ
อืม อืม
ก็เลยแบบ โอเคเออลองบอกน้องคนแรก
อืม อืม
อ่ะพอพอเบกกี้รับรู้ว่าคนข้างๆเราเริ่มแบบข้างในเขาไม่ดีแล้วเรา ให้กำลังใจเขายังไงที่แบบเฮ้ยให้เขาผ่านไปได้
คือ วันนั้นหนูจำได้เลยว่าหลังจากถามว่าพี่ฟรีนเป็นอะไร พี่ฟรีนก็พา
ร้องไห้กันทั้งคู่
พาเข้าห้องน้ำแล้วก็แล้วก็
เราไปยังดู
แล้วก็กอดแล้วก็แบบพี่ฟรีนก็ค่อยๆร้องไห้ค่ะ
เออ
แล้วหนูบอก it's okay ไม่เป็นไร ยังไงก็จะผ่านไปได้แบบ
อืม
นักร้องนำด้วย
ใช่แล้วน้องก็ร้องด้วย
หนูใครใครเป็นนักร้องนำเบกกี้เหรอ
ใครนำใครนำก่อน
ร้องนำ
เราเราร้องนำแล้วน้องร้องตาม
อ๋อเราเป็นนักร้องนำเออ
โอเค
ก็เลยเป็นดูโอใหม่
ใช่
Yes
อันนี้เรื่องเศร้าอยู่เนาะอันเนี้ย
หนูรู้สึกว่ามันไม่ควรมีใครสักคนต้องมาเจอเรื่องแบบ
ไม่ไม่ใช่
อืม
นี้ใช่ค่ะมัน invade privacy
ใช่ค่ะไม่ไม่ว่าใครก็ตามอะเนาะ
เออ
สุด
อืม
อ่าแต่ว่าอย่างอีเวนต์หลาย ๆ วันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ก็พิสูจน์ว่ากำลังใจเราไม่เคยหายไปเลยแฟนคลับคือเยอะเออ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เคารพแล้วก็เข้าใจในทุกๆการเดินทางของของเราทั้งคู่ด้วยค่ะก็อยากอยากให้อยู่แบบนี้นานๆแล้วก็หวังว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ
เออ อืม
เออ
ส่วนในส่วนของคดีความไปสามารถพูดได้มากน้อย
เออ
โอ้พูดพูดพูดได้ค่ะแต่
แค่ไหน ค่ะ
อืม
ว่าหนูหนูไม่ที่ที่ไม่ได้อยากออกมาพูดเพราะว่ากลัวรูปคดีความมันจะเสียเพราะว่า
ๆอืม
อืม
เราก็ดำเนินการไปในระดับหนึ่งมากๆค่ะหนูหนูรู้สึกว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างเกิด
อืม
อ่าเพราะว่า
ขึ้น
อืม
หลายคนรู้สึกเป็นห่วงในเรื่องของ privacy
อืม
เออใคร
เนาะเพราะจริงๆมันมันค่อนข้าง
เราเรา
sensitive มาก
เข้าใจค่ะคือเราติดตามคดีความตลอดหนูก็คุยกับพี่ทนายตลอดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
เร็วๆนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่คืบหน้าเกิดขึ้นค่ะ
อืม
จริงเราอยากให้เคสเราเป็นกลายเป็นเคสตัวอย่างสำหรับการแบบลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปเลย
อยากให้เป็นเคสสุดท้าย
อืม
อืม it should not happen
เลยแบบหนู ใช่หนูไม่อยากให้ใครจะต้องมารู้สึก
อืม
กับความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้
อืม
protect จิตใจตัวเองได้ดีขนาดนั้นอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เลยจริงๆใช่
อืมอืม
มันถึงขั้นนั้นเลยจริงๆค่ะแบบถ้าสมมติว่าหนูไม่มีกำลังใจหนูไม่
อืม
ไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเป็นเรื่องยากกับการที่อยากอยากมีชีวิตอยู่ต่อมากๆ
อืม
อืม
เลยใช่เคยถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
เพราะหลายคน
อืม
มอง
ก็เริ่มเริ่มเป็นห่วงความรู้สึกของศิลปินเนาะรวมถึงขอบเขตของอะไรที่ควรและไม่ควร
อืม
อืม
ค่ะใช่อยากอยากให้ทุกคนโฟกัสกับเรื่องคดีความมากๆ
ด้วย
อืม
แล้วก็อยากให้แบบอย่างอย่างที่หนูบอกว่าหนูจะต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดจะเอาเขามา
ลงโทษ
ลงโทษให้ได้ใช่รับโทษให้ได้
อืม มองเรื่องนี้เป็นเบญจเพสไปเลยไหมคะเพราะว่าเพิ่งจะยี่สิบห้าเมื่อสองวันก่อน
โอ้
เมนจเพศ
เป็น <laughs>
เบญจเพสเบกกี้คือเหมือนแบบว่า
ช่วงเวลา
อธิบาย
ช่วงเวลายี่สิบห้าจะช่วงเวลาไม่ดี
ช่วงเวลาที่ไม่ดีของคนเรา
จริงเหรอ เวลาเรายี่ห้ามันจะ
ยี่สิบห้าตอนอายุยี่สิบห้า
ตามความเชื่อของคน
แค่ยี่สิบห้าเหรอคะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สามห้าอะไรอย่างงี้มีป่ะ
มียี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วก็สามสิบ
มีสามห้า
ยี่ห้า
มีช่วงสามสิบ
สิบห้ามีไหม
สามห้า
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าไม่มีลูกมันเด็กเกินลูกสาวเออ
ไม่มี
like สี่สี่สิบห้าฮะ
ลูกสาวเออ
มีอ๋ออย่างนี้เราก็ต้องระวังไปทุกช่วง
ทุกๆสิบปี
โอ้โห
อายุ
โอ้ใช่ ต้องมีสตินิดนึง
โอ้ my โอ้ my god โอ้
หนูมองไงเรื่องนี้ก็กับเบญจเพส
แต่พี่พี่ เอ อาร์ หนูก็พูดว่าแบบเออเรื่องหลายๆจะจะจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าหนูว่าหนูว่า
ค่ะ
คนน่าจะใจดีกับหนู
อืม
มากกว่า
เออ
โอเคเนาะ
อืม
เบกกี้